ไอ้หลวงตาฝันบ่ครับ
มื้อนั้นฝันสองมื้อนี่ล่ะสองสามมื้อเราฝันว่ามีคนกับคุณพ่อแม่นะ
ครับ
พ่อแม่ที่ตายไปแล้วก็น้าบ่าวเขาตายไปแล้วล่ะ แต่ว่าเราเราสิเอาเตียงมาให้พุ่นว่าเอาเตียงมาถวายพุ่นโอ้เตียงล่ำปึดเลยเตียงตรงนั้นแต่ว่าเตียงมันกว้างนะคนกำลังเอาแต่มาก็เลยถามว่าเอ้าเตียงเอามาให้เฮ็ดหยังว่าซั่นมันพระนอนเตียงบ่ได้ว่ะโอ้ก็เอามานั่งเล่นนั่งหยังตีเอาตลับเมตรมาสิวัดพุ่นว่า
อันนี้หลวงตาฝันด้วนหรอวะ
คนสองสามหมื่น
สองสามมือนี่
อืมว่าทีนี้เอ๊ะคันแม่นอันตลับวัดตลับเมตรเขาบ่ต้องวัดดอกแต่ว่าเตียงมันบ่เกินบ่เกินในเมตรห้าสิบกับไปเมตรเก้าสิบดอกผมว่าสิ
ครับ
น้าบ่าวนั่นเพิ่นว่าบ่ต้องวัดดอกเอาไปแล้วก็นั่งรถล่ะ
ที่ว่าคนเอามาให้นี่เป็นเป็นเป็นคนวะ
เป็นผี
เป็นผี
เออ ตายไปแล้ว แต่ว่าฝันว่าเขาเอามาให้ว่าเอาเตียงมาถวายผมว่ามันมันมันผีสิพาไปอยู่นำบ่สิว่า ตื่นขึ้นมาเจ้าของก็อายุเจ้าของว่าบ้านนี้โยมก็กระโทรมาถามว่าหลวงตาอายุเท่าไหร่อายุอายุก็ห้าสิบหกปี
อืม
แค่นั้นตั้งแต่นั้นมาก็บ่เคยฝันจะเตือนว่าจะนี่วางงวดที่แล้วนั้นวันเห็น ไอ้วางมันมันอันนี้ฝันเห็นศูนย์สามแต่ตัวหลังมันแน่บ่เห็นเอ้ยศูนย์เจ็ดแล้วตัวหลังแน่บ่เห็นเลยนะนี่งวดที่ก่อนเห็นเห็นอยู่ในเงาใหม่
อืม
หากใหม่นะ
ครับ
หากใหม่ยังบ่ฮู้แต่ว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเงาเงาตัวนั้น
อันนี้คือคือของมืองวดที่แล้ว
ว่านี่น่ะที่ศูนย์แม่
วันนี้
วันนี้
ว่าแสดงว่าหลวงตาฝันสองรอบ
สองรอบ
แต่แต่รอบแรก
ตื่นตื่นจากเตียงมานั่นล่ะอัน
แต่รอบแรกฝันเห็นตัวเลขเลย
ตัวตัวที่สองคืนที่สอง
อ๋อ
ว่าพอเอาเลข มันศูนย์เจ็ดตัวนั้นแน่บ่เห็นเลย
ก็ได้ศูนย์เจ็ด
ถือว่าเลขสามโตคนว่า
ครับ
ตัวท้ายเลขเจ็ดนั่นบ่เห็นบ่ฮู้มันเลข
แต่หลวงตาเห็นแค่ศูนย์เจ็ด
แม่นจังซั่นวางงานวางวางมันออกห้าแปดไอ้วางห้าสองแปด
ครับ
กันเดียวกัน
อืม
ตัวนั้น
คือคืองวดที่แล้วนี่หาสองแปดนี่เป็นเป็นเลขจากไสครับ
มันเลขเลขวางมันตัวตัวนั้นมันเห็นหามันมันมันออกไอ้หยังเกาะวางอันออกเสียแล้วเนาะมัน
เจ็ดหกหนึ่ง
หาเจ็ดไปเห็นวันนี้ไปเห็นหาเจ็ด
อืม
วันนี้มันออกหาแปดมันบอก
ครับ
แต่ว่าเลขหาเจ็ดนั่นมันมันลุกคือกันกับตัวนี้ละอีกเฮ็ดเดียวกันละ
อืม
มันอยู่ใต้หาใหม่คือเก่า
ครับแต่แต่เห็นแล้วเห็นแค่สองตัวคือศูนย์ศูนย์เจ็ด
มันสอกไปเห็น เห็นสองตัวตัวหนามันเลยเห็นตัวหนามัน
ครับ
ศูนย์ศูนย์ออกก่อน
อ๋อ แต่เมื่อกี้ศูนย์เจ็ดเจ็ดมันออกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหลวงตา
บอก
หน้าวันที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมา
วันนี้หลวงตาก็เลยไป ตื่นขึ้นเช้ามาวันยามแรกมายามแรกไปหลวงตา ทำวัดเสร็จไปนั่งอ่านหนังสือเสร็จว่าไปคำนวณมึงเลขกันหน้าวะ คำนวณไปมันก็ไปเป็น ไปเป็นหาไปเป็นหาเก้า กับเก้าหา ตกตกเบิดเลยเด่นเด่นเลขเก้า
งวดนี้บ่ครับ
งวดนี้เด่นเก้า
หาเก้าเด่นเก้า
แม่น
เก้าหกบ่
ก็หกสามเจ็ดไปสัก
แต่ว่าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ว่าฝันที่ว่าผีผี
ผีผีพ่อพ่อแม่
อ๋อเป็นพ่อเป็นแม่บ่
เป็นพ่อเป็นแม่กับน้องอีกเห็นหมดเลยอันคนตายไปน่ะ
เอาเตียงเอาเตียงมาเอา เอา เอาเตียงมาถวาย
แสดงว่าเห็นแต่คนตายทั้งหมดเลย
เอาเตียงมา เห็นตายทั้งหมดเลยทั้งน้ำเมาก็ตายแล้ว
แล้วหลวงตาตีเป็นตัวเลขใดนะครับคนตายมา
ศูนย์เก้าสี่
อ๋อ
สองตัวเท่านั้น
ที่ที่ที่ว่าวัด
เออ
ที่ว่าวัดวัดแขนนะครับอ๋อ
วัดเตียงนั่นน่ะว่าบ่ต้องวัดดอกน้ำเมาคนเอ้ยขึ้นนั่นผู้คนอยู่บ้านห้วยคนตายน่ะ
ไอ้คนก็ คนคนใต้มาครับที่ว่าเอ่ยมาวัดหนึ่งหาศูนย์นี่
หนึ่งไอ้มันบ่เกินร้อยเก้าสิบหรือร้อยห้าสิบนี่ล่ะเตียงมันบ่มียาวดอกคุณว่า
อ๋อผี
มันบ่เกินสองเมตรดอก
ผีเป็นคนบอก
เออ
ร้อยเก้าสิบ
อ๋อ อืม
คือปานสี่นะก็เลยว่าโอ้โหหาเลขบ่น้ออีกเนาะที่การที่คาดเขียนโพสเขียนหยังไปนะเพราะว่ากบหน้าบ่มานะที่แรกว่าที่ไอ้กบหน้าเว้าไอ้กบหน้าโพสเลขก็ดีออกบ่ว่าอย่างมัน
ครับ การเลขความฝันหลวงตาหลวงตาตีได้แค่ศูนย์เก้า
บ่
ศูนย์เก้า
เอ
คนตายมาก
คนถือว่าคนใต้น่ะคือหมายถึงว่า
เลขศูนย์
คนคนใต้น่ะเพิ่นบอกเองว่าแค่นี้ยาวบ่เกินเมตรห้าสิบ
เมตร
เมตรห้าสิบ
ดอก
เมตรห้าสิบกับเมตร
กับเมตรเก้าสิบ
เออ
เก้าสิบ
หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งเก้าศูนย์
แม่นก็
สองสองหาง
สองหางเท่านั้น
แค่นั้น
หนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งเก้าศูนย์
อันผู้เพิ่นว่าน่ะ
อ๋อ
แต่ ได้ยินเสียงเพิ่นมานะว่านะ
ก็
ครับ
เป็นเลขหลวงตานั่น
เท่ากับว่า ผีบอกเลยนี่แม่นบ่ครับ
ผี
ผีเป็นคนบอกเลย
พ่อแม่
ก็ซ้ำกับผีเอ่อบอกเลขสองหางเท่านั้น
อ๋อ ผีแต่ว่าผีญาติ
แม่น
ผีญาติ
ครับ
แต่ว่าเจ้าของก็ตีมันเลยเก่าเลยแต่ว่าคนนั้นมัน อันพ่อแม่เนาะเป็นเก่าเนาะมันเป็นเลขเก่าเลย
ครับ
ครับ
คนคนเฒ่าคนแก่แต่ว่าอ้าวตื่นแล้ว
เขาตี ตีเป็นเลขเก้า
อ่า มันสิมีน้ำ เลขโยมนำน่ะโยมคิดเบิ่งโยมมักอะไรเอาตัวนั้นว่าไปน้ำโยม
อ่าแล้วหลวงตาก็อายุห้าสิบหก
ห้าสิบหกปี
ห้าสิบหกปี แล้วเลขที่วัดเนี่ยหลวงตา
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเลขงามเนาะหนึ่งเก้า
อืม หนึ่งแล้ว
หนึ่งหนึ่งเก้าเลขเลขลางหนึ่งหนึ่ง
แต่มันก็ตรงกับเลขไอ้ที่เขาบอกแหละ
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเมตรเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ครับบ่แน่เด้อน้องหลวงตาเนาะสองหาง
โบแน่คือกันแต่ว่าโบแน่คือกันแต่ว่าหลวงตา
แต่ผมมาหาหลวงตากับหลวงตาก็บ่เคยฝันลักษณะแบบนี้เนาะครับ
บอกว่างานก็เก็บเห็ดเด้บอก
เป็นให้กระทืออยู่ไง
บอกบอกถึงหนึ่งเก็บเห็ดหนึ่งเจ็ด
เออที่ว่า เจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับ
ตัวนี้เรียกว่าใครถวายเตียงนี่ล่ะ มันแปลกว่าที่ถวายเตียงมันสิหามกูไปเข้าโลกวะ
<laughs>
พระจะตายนำว่า
แต่แต่เลขตัวนี้คือหลวงตาเราบ่ได้ตีเอง
บ่ได้ตีเอง
อันนี้ผีเป็นคนบอกเลย
ผีบอกเลย
อ่า
ผีบอกเลขสามตัวสองหาง
ครับ
กัน
เมตรเมตรห้าสิบกับเมตรเก้าสิบ
แค่นั้น
แม่นกันเลขหลวงตาเองมันไม่มีหาเก้ากับสามเจ็ดตอนนี้
ครับ
อันนี้อันนี้คือฝันฝันมือต่อมา
จบเลย แม่น
ฝันคนละมือสองสองสองหาง
แม่น
ห้าเก้ากับอะไรครับ
เก้าเจ็ด
ห้าเก้ากับเก้าเจ็ด
ห้าห้าเก้ากับเจ็ดสามกับสามเจ็ดนี่ล่ะ
อ๋อห้าเก้ากับเจ็ดสาม
โพสไปให้เบิ่งเลยตัว
อ๋อ
ผมไม่โพสไปก้อนมูเลยบอกตั้งแต่ขึ้นขึ้นฝัน
แต่มือแรกครับผมเห็นอยู่หาเก้า
เห็นว่าแต่พยายามอย่าลืมมัน
ครับ งวดนี้เนาะหลวงตางวดของวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่
ผีมาบอกเลข
ผีมาบอกเลข
สามตัว
ฝันฝันฝันว่าพี่พี่ห้ามเตียงมาให้
ตรงๆ <laughs>
<laughs>
แย่เลย
ก็สำหรับผีหามเลขมาให้ได้ดิเดี๋ยวนะ
ห้ามเตียงมาให้
ครับบ่แน่เด้หลวงตาอาจสิอาจสิหายมาให้โชคก็ได้ครับ
บ่รู้แล้วแต่ว่าสงสารว่าว่ามันทุกข์มาหลายเทื่อแล้วงวดนี้ผมเองจึงเงียบไปโดนเติบ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แล้วก็ศูนย์เจ็ดที่หลวงตาเห็น เห็นอยู่ตรง
ศูนย์เจ็ดเลขหนาเลยเด้
ตรงเด้งหน้า
มันเห็นทางหน้าแต่ทางหลังเอาต้องเอามาเพิ่มเพิ่มหลังเลขเจ็ดไดต้องหาเอาเองบัดบ่แม่นว่าศูนย์เจ็ดเลขอันนี้ได
ครับ
มันเป็นศูนย์เจ็ดแล้วก็มาเพิ่มอีกตัวนึงน่ะนะ
เพิ่มใส่เอา
เพิ่มเพิ่มขึ้น
หามาใส่เอา
เพิ่มข้างหน้าหรือข้างหลังครับ
เพิ่มเพิ่มหลังเลขเจ็ด
อ๋อ แล้วก็มาต่อเลขที่ว่า
ให้มันเป็นสามตัว
ครับ แล้วก็มาต่อใส่เลขไอ้
เออต่อเลขเจ็ดไปอีก
ใส่หนึ่งเก้าศูนย์ครับ
ศูนย์
จับตัวหน้า
หนึ่ง
บ่
ให้แล้ว
ห้าศูนย์
ตัวตัวหนาคือศูนย์เจ็ดอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดสอง
แม่
อืมอืม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า
รางวัลที่หนึ่งด้วยนี่
แปด
เออ
ศูนย์เจ็ดหกก็ได้เด้อโยม
เออ แล้วก็มาต่อใส่กับเลขที่ผีบอกเลขนี่นำ
ศูนย์เจ็ดสามก็ได้เออสั่นเด้อ
มาต่อใส่ตัวเลขที่ผีบอกเลขนี่นำนะ
ไอ้ที่เลขเลขไอ้สะสองตัวนี่ศูนย์เจ็ดนี่มันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังครับ
อยู่ข้างหน้าหลวงตาว่า
นี่สมมตินะศูนย์แล้วก็เจ็ดเห็นเงาเงาอยู่นี่นี่
ครับ อ๋อ อยู่ข้างหน้าเลย
โอ้มันแน่บ่ชัดนี่
ไอ้ไอ้ข้างหลังนี่คือไปหาไซออเลย
มันสิมาพี่อีกเออ
เออ คือหกตัวไปหาเอาเอง
ก็เอาตัวที่ขบวนหนึ่งหาศูนย์กับหนึ่งเก้าศูนย์นี่ใส่
แม่นมาต่อใส่
แต่บ่หัวาเป็นเป็นหยัง
และเลขอีกและอีกอีกตัวหนึ่งน่ะบ่รู้
บ่ฮู้เลขหยัง มาแท้แน่นอน
แต่ว่าที่แน่คือหลวงตาว่าให้ถ้าไปเลือกลอตเตอรี่ให้เลือกตัวลอตเตอรี่ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เอาศูนย์ออกก่อนเลยเอาเอา
ไว้ก่อน
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดไว้ก่อน
ศูนย์เจ็ดออกก่อนเลย
ออกก่อน
เออตัวใดก็สร้างแหเลือกศูนย์เจ็ดไว้ก่อน
ตัวใดก็สั่งให้ศูนย์เจ็ดออกก่อน
แม่นแล้วก็เอาเลขที่ว่าความฝันหลวงตานี่มาใส่ข้างหลังสามตัวแล้วตัวกลางที่ต่อจากศูนย์เจ็ดนี่เอาตัวหยังมาใส่ก็ได้
เออ
ให้มันครบหกตัว
ฮะฮะฮะมันเออมันครบสามตัวหรือหกตัวมันอะไรครับ
แต่ว่าไอ้ศูนย์เจ็ดที่หลวงตาเห็นนี่มันเป็นสีหยังครับเป็นเป็นเป็นสีบ่หรือเป็นเลขปกติ
เป็นเลขปกติเลยแต่ว่ามันเขียนดำแล้วก็ขาวกลางเลยก็โอ้ยมันก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
โอ้แสดงว่าที่เห็นนี่คือเป็นเลขสีดำบ่ครับ
เลขมันมันมันสิบคล้ายคล้ายดำดอกมันสิเป็นเป็นสีขาวกลางนะ
อ๋อ
ศูนย์เจ็ดเป๊ะเลย
บ่แน่
แต่ว่า
รางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่นี่ก็ได้เด้
คิดว่าสิซื้อได้นี่ คิดว่าจะกองว่าสิลองลองให้โยมโพดให้โยมซื้อเบิ่ง
แม่น ครับ
ครับ
อาลเตือมันหมานไป
ครับ
ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะแค่นี้
โอเคเนาะ ครับ
พิจารณาเบิ่ง
ผีบอกเลขคือสองหางคือหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งเก้าศูนย์ส่วนเลขของหลวงตาคือ ห้าเก้ากับ สามเจ็ด
สามเจ็ด
จำเป็น
เวลาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับหลวงตาแนะนำว่าให้ไปซื้อเลขหน้าศูนย์เจ็ดไปก่อน
อืม
ส่วนที่เหลือ สี่ตัวไหนคือ ลองเสี่ยงมึงครับ
ลองเสี่ยงเบิ่ง
นางเทียบเบิ่ง
สิบหกธันวาสองห้าสี่ครับ
เหลืออีกสี่ตัวนางเทียบเบิ่งแล้วตัวนานั่นจับเอาไว้เลยล่ะตั้งไว้เลย
ครับ
ครับ มันมานะครับเด้อสิบหกธันวานี่สาธุสาธุสาธุ
ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ สาธุ สาธุ สาธุ